สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับหัวข้อ เฟรนโซน นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่คุณสัมผัสได้ว่ามันเป็นได้แค่เพื่อนหรือเปล่า หรือมันก้าวข้ามเส้น เฟรนโซน ไปได้ยาก เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันต้องรู้สึกมากกว่าเพื่อนแน่ๆ มาดูตรงนี้รวมกันได้เลยนะคะ เป็นการอัปเดตพลังงานเป็นการเช็คนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ แน่นอนเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline นะคะ จะดีที่สุดเลยนะ สามเดือน หกเดือนปีนึงเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะกดเข้ามาดู เป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานของเรานั้นเชื่อมโยงถึงการกดเข้ามาดูได้เลยนะ เพราะออมก็จะต้องเช็คเป็นพลังงานหลักสำทับให้อยู่แล้วนะคะ ว่าเอาละกดเข้ามาดูแล้วเนี่ยพลังงานมันใช่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าพลังงานหลักตรงโดยส่วนมากนะคะ ก็แปลว่าเออคลิปนี้ก็จะแม่นหน่อยก็จะดูสนุกมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามาเนาะอยากที่จะเอ่อดูดวงกับออมนะคะ ใต้คลิปนะคะ ก็จะมี ไลน์ แอดไลน์สอบถามจองคิวกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากบูชาเทียนบ้างเอ่ย เจ็ด กันยา สองห้าหกเจ็ด จะจุดเทียนนพเคราะห์เป็นเทียนบูชาเทวดาและองค์เทพที่ดูแลปกปักรักษาเรานะคะ เพื่อให้ท่านมีพละกำลังมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น เพราะว่าในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาในช่วงสามเดือนเนี้ยนะคะ ปีหกเจ็ดเนี่ยนะ คือมันมีดวงดาวแปรแปรปรวนหลายดวงมากนะคะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวมฤตยู มีราหูอมใจโออมจันทร์นะ มีอะไรอีกหลายอย่าง แล้วอาจารย์เข็มที่ทำเทียนก็เลยแนะนำว่าควรจุดเทียนนพเคราะห์เพื่อผ่อนหนักเป็นเบา เมื่อเทวดาหรือองค์เทพประจำตัวเรามีพลังงานมากขึ้น ท่านก็ดูแลคุ้มครองเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อาจารย์ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเออเราทำเทียนนพเคราะห์ดีกว่า แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเทียนอ๋อ handmade ไส้ในจะเป็นคาถาใช่ไหมอาจารย์เขาจะเขียนอะแล้วก็ปั้นขึ้นรูปอะมันเลยต้องจองล่วงหน้านะทุกคน มันมันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็จุดเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อาจารย์จะเป็นคนจุดให้เรานะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องจองกันเข้ามาล่วงหน้าเพื่อให้อาจารย์มีเวลาทำ เจ็ด กันยาหกเจ็ด จองเข้ามาได้ก่อน สี่โมงเย็นเท่าเท่านั้นเลย ไม่งั้นทำให้ไม่ทันนะคะ นะ แต่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วปุ๊บรีบจองแล้วกันเนาะ ไม่ต้องรอให้ไปถึงวันที่เจ็ดก็ได้นะคะ เนาะ เอาละนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณนะคะสำหรับแสนซับนะคะ ที่กำลังจะมาถึงด้วยจ้า โอเค อย่างที่บอกเนาะเช็คพลังงานหลักนะคะ เฟรนโซน ธาตุน้ำ พลังงานหลักของคุณกับเขา เป็นความสัมพันธ์ที่มีการเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันก็ได้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบทำบุญสุนทรทาน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบช่วยเหลือคนจรจัดขอทาน เอ่อ เด็กยากไร้ สัตว์ก็ได้นะ สัตว์จรจัดก็ได้ ใจบุญสุนทานอะไรเงี้ย หรือพวกคุณอะเกื้อเกื้อกูลกัน ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรมาฝากกัน พากันไปเลี้ยงกินนู่นกินนี่แล้วก็สลับแชร์กัน เดี๋ยวเธอเลี้ยง เดี๋ยวฉันเลี้ยง เดี๋ยวเธอเลี้ยง เดี๋ยวฉันเลี้ยง หรือมีการเปย์กันนะคะ มีการเปย์กันเกิดขึ้น หรือว่าพวกคุณอะทำมาค้าขายร่วมกันก็ได้นะ ว้าว อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่พร้อมที่จะมารักกันไหมคะ มีฝ่ายดึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้มองว่ามันเป็นความรักขนาดนั้น หรือพวกคุณยังไม่พร้อมที่จะมารักกันนะคะ ในบางเคสพวกคุณไม่ชอบที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องเงินอะไรบางอย่าง เช่น การเปย์กันอ่ะมีคนไม่ชอบเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเอ่อรู้สึกว่าการดูแลกันเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคอ่ะมันมีการดูแลอะไรอย่างที่ไม่ค่อยโอเคก็ได้นะ <coughs> หรือไม่พร้อมเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ โอ้มีการบล็อกปิดกั้นกันเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีคนอยากสู้ แม้ว่าเธอจะไม่มองถ้วยนี้ แม้ว่าเธอจะไม่ต้องการถ้วยนี้ถ้วยนี้ แต่ฉันก็ยังจะสู้อยู่ ฉันก็ยังต้องการที่จะสู้ ฉันไม่อยากให้เธอไปมีใคร เธอต้องรับถ้วยฉันสิอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ หรือว่ามีการบล็อกปิดกั้นกันเกิดขึ้น เพราะว่ามีการแบบ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งงอนงอนอะไรกันนะคะ หรือว่ายังไม่พร้อมเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นเหตุให้ไม่อยากคุย เป็นเหตุให้บล็อกได้นะ อ่ะแต่น่าจะยังมีการคุยกันอยู่บ้างค่ะ มีการเอาเรื่องงานมาเป็นหลัก มีการทักทายพูดคุยกันอยู่บ้างนะคะ หรือว่าเอ่อ มีเซ็กกันบ้างในบางเคส ยังมีบ้างอยู่ อะไรอย่างเงี้ย สี่วันมีเซ็กกันสักครั้งหนึ่ง นานๆทีมีเซ็กกันครั้งหนึ่งก็ได้นะ นะคะ แต่อาจจะแบบบางคนก็คือเอาเรื่องงานมาบังหน้าอะไรเงี้ย เอาเรื่องเซ็กมาก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวก่อน ต้องดูลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ที่จะเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา อ่าขอห้าราศีนะคะ แล้วก็เป็นเดือนด้วยนะห้าเดือนนะคะ มีลัคนาราศีกุมหรือเดือนกุมภาพันธ์ ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน ลัคนาราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคม ลัคนาราศีมีนหรือเดือนมีนาคม โอ้ราศีสิงห์ซ้ำโดดเด่นเดือนสิงหาค่ะ มิถุนาเหมือนออกไปแล้วปะ โดดเด่นเดือนมิถุนาด้วย ถ้าออมจำผิดขอโทษทีขออีกอันหนึ่งแล้วกัน ลัคนาราศีมังกรหรือเดือนมกราคมนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเลขอะไรก็ได้ ถ้ามันได้เลขหนึ่งกับเลขสองเอามารวมเป็นสิบสองหรือว่ายี่สิบเอ็ดก็ได้นะคะ เอาล่ะห้าเลข เลขสิบเอ็ดค่ะ เลขหนึ่ง ในที่นี้บางคนเชื่อเรื่องพลังงานจักรวาล Universe เชื่อเรื่อง twin flame soulmate นะคะ บางคนเห็นเลขตองหนึ่งบ่อย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ น่าจะเชื่อเรื่องจิตวิญญาณสายจักรวาลก็ได้ค่ะ เลขห้าค่ะ อู้เลขสิบเอ็ดอีกแล้วนี่ไงโดดเด่น ความสัมพันธ์ twin flame soulmate หรือเชื่อเรื่องนั้นอย่างแบบสุดๆเลย บางคนก็เห็นเลขเลขซ้ำบ่อย เลขตองบ่อย สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีเห็นเลขตองหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะคะ สิบเอ็ดซ้ำโดดเด่นเลขสิบเอ็ดมากๆ เลขแปดค่ะ อีกเลขหนึ่ง แล้วก็เลขหกนะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือพลังงานทั้งหมดของคุณกับเขา ลองเช็คดูซิว่ามันตรงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามันแม่นสักแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะดูสนุกหน่อยเพราะมันจะค่อนข้างแม่น แต่ถ้าเกิดว่ามันได้แค่ครึ่งๆกลางๆ ก็ต้องทำใจว่าไม่ได้แม่นทั้งหมดนะคะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูเป็น guideline หรือว่าถ้าเกิดมันมันน้อยกว่านั้นอะมันแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ย มันก็แปลว่ายังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ หรือว่าคุณจะดูเอาสนุกก็ได้นะ อืม เอาละ <coughs> มาค่ะ ชาวธาตุน้ำ เฟรนโซน อุ๊ย ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> ธาตุน้ำ เฟรนโซน ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ อู้ กระเด็นออกมาเลย เขารู้สึก อืม ความสัมพันธ์นี้มีการนิ่งสงวนท่าทีกันเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะ เขารู้สึกเหมือน อยากสงวนท่าทีหรืออยากนิ่ง หรืออยากโฟกัสให้มันมั่นคงก็ได้ เขารู้สึกยังไงกับน้ำ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองดูมีระยะกับเขาค่ะ คุณดูมีระยะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่เขาปรารถนานะ The World นะคะ ไพ่วันเสาร์ คุณมีช้อยก็ได้อะ คุณเลือกได้ คุณสวยหล่อเลือกได้ คุณอยู่ในจุดที่จะทำยังไงกับชีวิตก็ได้ คุณเติบโตนะ คุณ growing up อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณ คุณ อืม ในบางเคสตัวคุณเองเป็นสเปคของเขาเลยอะ เออ เป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบสำหรับเขามากๆเลยนะ แต่ออมไม่แน่ใจว่าพวกคุณห่างกันหรือเปล่าตอนเนี้ย คบคุยกันผ่านแอป อินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือว่ามีความห่างกัน เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำอีก อืม เขาไม่ชอบเวลาคุณทำตัวเหินห่างเขานะ ถ้าคุณนิ่งหรือสงวนท่าทีนะคะ หรือคุณมี choice option เขาไม่ชอบ และอาจจะไม่ชอบเวลาคุณสงวนท่าทีหรือทำเป็นแบบหมางเมินเขาก็ได้นะ เขารู้สึก ไม่ชอบใจอะไรบางอย่าง อย่างที่ยอมพูดไปแล้วอะ แล้วก็มีพลังงานในเชิงอาจจะอยากสืบอยากส่องเรื่องของคุณหรือเปล่า อาจจะอยากรู้ว่าคุณมีใครไหม คุณมีช้อยอื่นอีกไหม นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกเนี่ย แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่มากๆนะ คุณเป็นสเปค คุณเป็นคนที่คลิก คุณเป็นคนที่มีเคมีเข้ากัน หรือเป็นคนที่แบบ เขารับรู้ได้ว่าพวกคุณมีความเป็นคู่กันอะ อืม เขารู้สึกว่า คุณเข้ามาเติมเต็มให้เขารู้สึกสมบูรณ์ในชีวิต คุณเป็นคนที่คลิก เป็นคนที่ใช่ เป็นสเปค แต่เขาไม่ชอบที่สถานการณ์นี้เป็นรักทางเลือกหรือรักทางไกล หรือเขาไม่ชอบที่เวลามีการนิ่งสงวนท่าที ในบางเคสเขามองว่าชาวธาตุน้ำเป็น partner ที่ดีมากๆนะ เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่ดี แต่ว่าเขาก็ดูบางทีคุณเป็นคนเอาแต่ใจไหม บางครั้งเขารู้สึกว่าคุณก็ดูเอาแต่ใจไปหน่อย อืม ขอไพ่ขยาย เขารู้สึกยังไงกับน้ำ เขารู้สึก อืม เขารู้สึกว่าตัวคุณเองมีความลับกับเขาก็ได้นะ เขารู้สึกว่ามีการบล็อกปิดกั้นหรือห่างกัน และเขามองว่าคุณ คุณ คุณมีอะไรไม่บอกเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณบอก อะไรก็ตามที่คุณซ่อนไว้ หรือเขาอยากให้คุณพูดสิ่งที่อยู่ในใจก็ได้ เขารู้สึกยังไงกับน้ำ มีไพ่ชาวเมษนะคะ เออ เขารู้สึกว่าคุณดูนิ่ง ดู ดู ดูแปลกๆ เออ เขามองว่าคุณดูแปลกๆไปอะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำดู ดูมีอีโก้ก็ได้นะเนี่ย ดูมีอีโก้ ดูแบบ เหมือนคุณไม่ค่อยเปิดใจยอมรับฟัง หรือไม่ค่อยเปิดใจอะไรบางอย่าง อืม เขารู้สึกยังไงกับน้ำ มีไพ่พิจิกค่ะ ว้าว ว้าว The Empress The Emperor ไพ่คู่ใบใหญ่ขึ้นนะคะ นานๆทีนะ มีไพ่พฤษภด้วย เฮ้ย เขาบอกว่าเขาเจอแล้วอ่ะ เขาบอกว่าเขาเจอแล้ว เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันจริงๆ เขาเจอแล้ว ออมว่าก่อนหน้านี้เขาไม่แน่ใจ ก่อนหน้านี้เขาไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองว่าเขารู้สึกยังไง แต่ตอนนี้ ตอนนี้จริงๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้จริงๆเขาก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่า ในอนาคตนะคะ เขาจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยแหละ คือใช่ที่สุดละสำหรับเขานะ แสดงว่าเขาค่อนข้างรู้สึกกับคุณในแง่บวกมากกว่าแง่ลบนะคะ ในแง่ของความเป็นคู่ ในแง่ของแบบ เฮ้ย แบบมัน มัน มันดูใช่อ่ะ มัน มัน มันเจอแล้วอะ เหมือนเขาเจอ เจอ เจอคู่อ่ะ อันนี้คือความรู้สึกนะ อืม แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าพวกคุณบล็อกปิดกั้นอะไรกัน หรือมีการนิ่งสงวนท่าทีอะไรกัน เขาอาจจะไม่ชอบภาวะที่มันห่างเหินห่างไกลภาวะสงวนท่าทีภาวะแบบ ดูมึนตึงภาวะอะไรเงี้ย เขาต้องการที่จะ คืนดีด้วย คุยด้วย เจอกันตรงกลาง หรือว่าดีลกันให้ลงตัวอะไรบางอย่าง เอ่อ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาจะทำยังไงกับคุณ เฟรนโซนธาตุน้ำเขาจะทำยังไง อืม ถ้านิ่งๆกันเขาก็เหงานะเนี่ย ถ้านิ่งๆสงวนท่าทีกันเหงาเหมือนกัน อืม ก็เหงาอยู่นะ ไม่มีเธอ รอคอยด้วยรอดู เขา เขาคงรอ รออะไรสักอย่าง รอให้มีเงินแล้วจะเดินทางมาหากันก็ได้นะ เออ รอมีเงินก่อน แล้วก็จะได้เดินทางมาพบปะพบเจอกัน หรือเขาจะรอข้อความจากคุณ รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง เขาจะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ อู้ เขาจะทำให้มันเป็นมิตรภาพที่ดีค่ะ ออมว่าคนคนนี้ดูคิดถึงนะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ ความผูกพัน ความคิดถึง ความแบบ เม่อเม่อ หาคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไง ออมมองว่าเขาจะทำให้มันเป็นมิตรภาพที่ดี นะคะ เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นผู้ support สนับสนุนช่วยเหลือ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วดี หรือว่าเป็นคนที่คอยให้กำลังใจกัน อะไรอย่างเงี้ย อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเหรอ เริ่มต้นใหม่ให้มันเป็นความรักที่ดีก็ได้ เนี่ย เขาจะทำยังไง ออมว่าเขาอยากกลับมาทำให้มันดีค่ะ ขอสองใบค่ะ มีไพ่มังกรและสอง ไม้เท้า ออมมองว่าเขาเห็นอนาคตอะไรบางอย่างไม่รู้นะกับชาวธาตุน้ำเนี่ย เห็นความเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนที่ดี เห็นการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่ดี perfect เขาเห็นอนาคตอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วเขาเสพติดการส่องคุณด้วยนะ เออ ชาวธาตุน้ำ เขาจะทำยังไงกับคุณ เขาเสพติดการส่องคุณด้วยค่ะ เสพติดการส่องหรือว่าเอาดวงคุณไปเช็ค ก็ได้ เล่น pick a deck pick a card ก็ได้ มีไพ่วันจันทร์กรกฎหรือว่าชาวมีนก็ได้ เขาจะทำยังไง อืม เขาต้องการโอกาส แต่เขาไม่ ไม่ ไม่แน่ใจ เขามีความหวังว่ามันจะเป็นความรักที่ดี เขามีความหวังว่า จะยังได้โอกาสที่เป็นมิตรภาพที่ดี หรือว่าได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ดีๆใหม่ๆกับคุณ แต่เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะ เขากำลังรู้สึกว่า เขาช้าไปแล้วหรือเปล่า มันสายไปแล้วไหม กับการที่เขาจะอยากทำอะไรบางอย่างให้มันดีกับคุณ มัน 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 มันสายไปแล้วหรือเปล่า เขาจะทำยังไงกับน้ำ เขาเสียดายที่เขาเคยมีกำแพงกับคุณ เคยตัดสินคุณ เขาเสียใจที่เขามีแฟนอยู่แล้ว เขาเสียใจที่พวกคุณนั้นดันเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือดันมีความสัมพันธ์มั่นคงในแบบที่ไม่สามารถมารักกันได้ก็ได้ และเขาไม่ชอบเลย เขาจะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ ถ้ากรณีพวกคุณบล็อกปิดกั้นห่างเหินกัน เขาทำได้แค่คิดถึงคุณน่ะ ทำได้แค่คิดถึงคุณ ปรารถนาคุณ อยู่เงียบๆ ส่องคุณ ติดเสพติดการส่องคุณ ใจก็แอบหวังว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไหม จะได้กลับมาหากันอีกไหม อยู่เงียบๆ โดยที่อาจจะเอาเวลาไปสนใจเรื่องงาน เรื่องอะไรสัพเพเหระ เพื่ออะไร เพื่อให้ลืมคุณ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้บล็อกปิดกั้นกันน่ะ ถามว่าเขาจะทำยังไง เอามองว่าเขากำลังคาดหวังว่ามันจะมีอนาคต ที่มันดีกว่านี้นะ เป็นเรื่องโปรเจกต์ หน้าที่การงาน เรื่องอะไรก็ได้ คือทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ยังได้มีคุณอยู่ อืม เขาจะหาวิธีอะ โดยที่จริงๆเขาไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยนะ อย่างที่บอก เขามีปัญหาเรื่องเงินไหม เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือระยะทางที่ไกลกัน หรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่เขาจะทำแน่นอน เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นมิตรภาพที่ดีๆแน่นอน การเริ่มต้นกันใหม่ ความรักที่ดี การมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย ทิศทางแนวโน้มค่ะ เฟรนโซนธาตุน้ำ ทิศทางแนวโน้ม อืม ตอนนี้บล็อกปิดกั้นกันอยู่หรือปิดใจหรือเปล่า ทิศทางแนวโน้ม อยู่ในระหว่าง move on ก็ได้นะพวกคุณน่ะ อืม ทิศทางแนวโน้ม มันอาจจะต้องผ่านด่านอะไรบางอย่าง ผ่านด่านคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ ต้องเอาชนะใจผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหม ผ่านด่านอะไรบางอย่าง ทิศทางแนวโน้มดูทรง อาจจะไปมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องงาน ถ้าพวกคุณข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเรื่องเรียนแน่นอน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมาก เพราะทิศทางของไพ่เนี่ย มันมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ย แบบจริงจังเลยนะ แต่ยังไม่ได้เห็นภาพว่าเป็นเรื่องของความรักนะ โอ้ King of Swords กับ Queen of Swords ไพ่คู่ขึ้นแบบถึงสองรอบเลยนะ เมื่อกี้ก็เป็น The Empress The Emperor นะคะ นี่ก็ King กับ Queen of Swords นะคะ ทิศทางแนวโน้มพวกคุณจะยังคงแบบ อาจจะมีบ้างนะ กำแพงอ่ะ อาจจะมีบ้างนะ ถ้า move on อยู่ก็คือต่างคนต่างกำแพงแข็งแกร่งมาก เข้ามาดิ เธอก็เข้ามาก่อนดิ ทักมาดิ เธอก็ทักมาก่อนดิ อะไรเงี้ย แต่ถ้าพวกคุณไม่ได้บล็อกปิดกั้นกันนะ ออมว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปแบบจริงจังมากๆ จริงจังเรื่องเรียนเรื่องงานก็ได้ ขอไพ่ขยาย มีไพ่ชาวกุมและสองเหรียญ ทิศทางแนวโน้มคงประคับประคองกันไปนะ อันนี้กรณีไม่ได้บล็อกปิดกั้นนะ ประคับประคองกันไปแบบไม่ได้ไว้ใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ไม่ได้มั่นใจด้วยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความรักกันอีรูปแบบไหน แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินไม่ปล่อยกันไปแน่ๆ มีไพ่ชาววันอาทิตย์หรือสิงห์ มีไพ่ชาวพิจิก ออมมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันจะถูกประคับประคองกันไปในลักษณะของคนสองคนที่เป็นคนดังทั้งคู่แล้วแบบทำอะไรกันไม่ได้ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ จะถูกประคับประคองกันไปจนกว่ามันจะถึงจังหวะโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เช่น เป็นอิสระจากกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือจะมีการโอกาสที่จะได้มาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่าง อืม ขอขยาย The Death ค่ะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ The Death บอกว่า The Death มีไพ่ชาวกรกฎ โอ้ ในบางเคสสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นแฟนกันได้ในอนาคตนะคะ สามารถที่จะนะ เป็นครอบครัวเดียวกันหรือ หรือเป็นแฟนกันได้ คบกันได้ แต่มีอุปสรรคแน่นอน The Chariot ต้องพยายาม ความแตกต่างที่มีหรืออะไรก็ตามนะคะ อืม แต่ว่าบางคู่เนี่ย ทิศทางแนวโน้มคือเรื่องงานเรื่องเรียน หรือการเป็นคนในสังคมอะไรบางอย่างนั้น ตรงนั้นจะแฮปปี้มากๆเลยอะ อุ้ยแต่มีโอกาสสูงที่พวกคุณจะได้เป็นอะไรกัน แต่หนทางคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะ ออมมองเห็นมันน่าจะติดบุคคลน่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้ว หรือว่าติดสังคมแวดล้อมรอบข้างอะไรบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ยาก หรือรักทางไกลก็ได้ที่ทำให้ยากนะ อืม บล็อกปิดกั้นเนี่ยต่อให้คิดถึงแค่กันแค่ไหน ก็ไม่ยอมกันนะคะ แต่ถ้าไม่ได้บล็อกปิดกั้นทิศทางแนวโน้มก็คือน่าจะจริงจังกันในในแบบใดแบบหนึ่งแน่ๆเลยอะถึงไปไปถึงขั้นได้แบบคบหากันหรือเป็นแฟนกันจริงๆอะไปถึงได้ถึงขั้นนั้นเลยนะ เพราะว่ามันจะดูจริงจังมากค่ะ ถ้าไม่ได้บล็อกปิดกั้นนะ อืม แล้วเขาอยากก้ามก้ามก้าวข้ามเส้น เฟรนโซนไหมเนี่ย เขาอยากที่จะข้ามเส้น เฟรนโซนไหมคะ เขาอยากข้ามเส้น เฟรนโซนไหม อืม เขามองว่ามันยากตรงที่ว่า สมมุตินะคะ มันดันเป็นคนในสังคมร่วมกัน หรือมันเป็นรักเราสองสามคนน่ะ เขาเลยค่อนข้างมองว่ามัน มันก็ยากหรือน่าเสียดาย เขาอยากข้ามเส้น เฟรนโซนไหม ดูอยาก รออยู่ ต้องฟันฝ่าอุปสรรค อู้อยากสิ เขาอยากข้ามเส้น เฟรนโซน แต่รีบไม่ได้ค่ะ เขาอยากข้ามเส้น เฟรนโซน แต่รีบไม่ได้ ต้องฟันฝ่าอุปสรรค ระยะทาง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นม่ายมีลูกติด หรือว่าภาระหนักอึ้งในชีวิต อยากค่ะ อยาก แต่การจะข้ามเส้น เฟรนโซน นั้นต้องมีการพูดคุยปรึกษาหารือกันให้ดีนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นรักเราสองสามคนเขาคงเสียดายมากอะ เขาจำเป็นต้องรับผิดชอบลูกเขาภาระเขาอะไรต่างๆ แต่อยากนะคะ อืม เอาล่ะ เรามาดูข้อความ เฟรนโซน ธาตุน้ำ เขาอยากบอกอะไร เฟรนโซน ธาตุน้ำ เขาอยากบอกว่า หึงนะ ห่วงนะ รู้ตัวบ้างสิจ้าธาตุน้ำจ๋า เนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณด้วยนะคะ แต่งงานกันเถอะนะครับ แต่ดันเป็นเพื่อนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดีจะทำยังไงดีอะ อยากแต่งงานแต่สถานการณ์ดันเป็นแค่เพื่อน ถ้าเธอชอบก็บอกมาดิ ยังไม่ได้บอกรักบอกชอบกันก็ได้ไง มีกำแพงกันอยู่ก็ได้ไง ยังไม่ได้สารภาพรัก ก็เลยลังเลอยู่ เธอก็บอกก่อนสิ เธอก็พูดก่อนสิ อย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม เขาคงอยากได้ อยากได้ยินว่า ว่าคุณยังชอบเขาไหม ยังรักเขาไหม อะไรเงี้ย อืม อยากแต่งงานกันแต่เป็นได้แค่เพื่อน เขาอยากบอกว่าอะไรอีก เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาจะรู้จักคุณจากที่ไหนสักที่หนึ่งอะ อารมณ์แบบผูกพันแบบอดีตชาติก็ได้นะคะ เขาบอกชีวิตเขาเพิ่งเริ่มต้นเมื่อได้พบกับชาวธาตุน้ำเนี่ยแหละ เออ ชีวิตเพิ่งเกิดเมื่อได้เจอคุณ แต่เขา เขาจินตนาการร่างที่เปลือยเปล่าของคุณด้วยค่ะ อาจจะแบบมีเรื่องเซ็กส์ด้วย เขาบอกว่าถ้าเขาต้องมาตามชาวธาตุน้ำตลอดตลอดเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนบ้างาน หรือ <clears throat> เขาอาจจะมีอะไรต้องทำเยอะก็ได้ เขาอยากเป็นฮีโร่ของคุณนะ อืม คุณทำให้เขารู้สึกอยากปกป้องอยากเป็นที่พึ่งให้คุณได้อะ แต่เขา เขาบอกว่ามีใครรอคุณอยู่ไม่รู้อะ พ่อแม่คุณญาติพี่น้องหรือว่าแฟนตัวจริงก็ได้นะ รอชาวธาตุน้ำอยู่ อืม ไม่รู้เดย์ไหน ใต้สำรับเขาบอกเขาพร้อมแล้ว พร้อมอะไรเนี่ย พร้อมแล้วคุณแคร์เขาไหม เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้วอะไร ขอเช็ค เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้วอะไร เขาพร้อมแล้วที่จะ ในบางเคสถ้าพวกคุณบล็อกปิดกั้นกันนะ เขาพร้อมแล้วที่เขาจะเปิดหูเปิดตาเจอคนใหม่ๆ อันนี้กรณีบล็อกปิดกั้นนะคะ เขาพร้อมแล้วที่เขาจะไปเปิดตัวเอง เปิดโลกกว้าง เขาพร้อมแล้วที่จะ โอ้ สิบดาบ จบเรื่องทุกอย่าง เขาพร้อมแล้ว เขาพอเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วเพราะเขาว่าเขารอคุณอยู่ เขารอที่จะจบ เขารู้แล้วว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เนี่ย เหมือนเขารู้แล้วว่าเขาต้องหาวิธีอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะจัดการกับความสัมพันธ์นี้นะ อืม ไอ้คำว่าเขาพร้อมแล้วเนี่ย เอาล่ะ จักรวาลมีอะไรอยากบอกน้ำค่ะ เฟรนโซนธาตุน้ำ จักรวาลอยากบอกว่า บอกคุณว่า ให้ให้เชื่อ ให้มีศรัทธาในเรื่องความรักหรือว่าจงเชื่อมั่นนะคะ ความเชื่อมั่นและความศรัทธาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ กับชาวธาตุน้ำนะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ความเชื่อสำคัญที่สุด จงเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ จงเชื่อว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ได้ หรือจงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณทำได้นะ คุณเรียกความเชื่อมั่นและความศรัทธากลับคืนมาได้นะ จงบอกความจริงนะคะ จงพูดความจริง อ่า อาจจะแบบจงเชื่อมั่นว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้ก็ได้ค่ะ อืม จงเชื่อมั่นว่าคุณจะแสดงออกกับเขาแบบเป็นธรรมชาติของตัวเอง จงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ จงเป็นตัวของตัวเอง จงพูดความจริง อะไรอย่างเงี้ย ใต้สำรับ โอ้ การตัดสินใจ โอเค ถ้าเกิดชาวธาตุน้ำกำลังต้องการการตัดสินใจอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณจะต้องทำคือซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เพื่อที่จะได้คิดพูดอ่านทำเขียนออกมาเป็นความจริง เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แล้วจักรวาลบอกว่าคุณทำได้ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธาว่าตัวคุณเองสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรบางอย่าง คุณทำได้แน่นอนนะคะ เอาละ และนี่ก็คือทั้งหมดนะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ จุดเทียนนพเคราะห์นะคะ เจ็ดกันยา สองห้าหกเจ็ด นะคะ รีบจองกันเข้ามานะคะ จะจุดแล้วนะ เป็นเทียนบูชาองค์เทพ แล้วก็เทวดาประจำตัวเราเพื่อเกื้อหนุนให้ดวงเรานั้นดีขึ้น ผ่อนหนักเป็นเบาได้ในช่วงที่ดาวเดินวิปริตหลายดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามเนาะ ที่เป็นการ support สนับสนุนกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย